อะค่ะ เสร็จแล้วก็
ฉันฉันตักให้เธอนะ เอาอะไรมั่ง
เอาทุกอย่าง
เห็ด ข้าวโพด นะคะ อันนี้กุ้งเจค่ะ อันนี้นะคะ อันนี้เห็ดนะคะ กุ้งเจเยอะๆนะคะ เพื่อสุขภาพค่ะ นี่เห็ดนะคะ เห็ดเยอะมากเลยค่ะ
เอาข้าวโพดเยอะๆเอากุ้งเยอะๆเห็ดไม่ต้องกินเยอะมากกินแล้วเวียนหัว
มีปลาหมึก มีปลาหมึกด้วยนะคะ นี่ปลาหมึกนะคะ นี่ปลาหมึกนะคะ ปลาหมึกค่ะ
เอาข้าวโพดอีกหน่อย
ยังตักไม่เสร็จนะคะ
เอาน้ำราดให้มันเจิงๆอ่ะ
ปลาหมึกปลาหมึก เดี๋ยวที่ค่ะแต่ง
ฉันเป็นสปอนเซอร์นะ
แต่งหน้าก่อนนะคะ
ตักให้ฉันเยอะๆหน่อยสิ
พอแล้ว เปลืองกินเปลือง
เอาน้ำเจิงๆ เอาน้ำเจิงๆ ท่วมๆ อันนี้นะคะกับราดหน้าเจ กับเชฟอ้อย ครัวกากาก <laughs>
น่ารับประทานไหมคะ
อืม น่ารับประทานมากนะคะ
ไปเลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะของคุณค่ะ ของดิฉันไม่ต้องหรอกค่ะ เดี๋ยวจะทำเอง